สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะมาทำการยืนยันแพ็คทั้งหมดที่จะมาให้เปิดในสัปดาห์นี้นะทุกคนไม่ว่าจะเป็นตำนานหรือ Legendary นะทุกคนแล้วก็แพ็ค feature ที่จะมาให้เปิดในวันจันทร์นี้นะครับก็จะมีแพ็คไหนกันบ้างมารับชมกันในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนรับชมกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนตอนนี้ก็ใกล้จะถึง 50,000 Subscribe แล้วเนี่ยนะครับโอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ในส่วนของแพ็คตำนาน Legendary กันก่อนเลยนะทุกคนก็ตามที่ผมได้คาดการณ์ไว้เป๊ะเลยนะทุกคนก็นั่นคือ เป็นแพ็คของราชาชุดขาวเรอัลมาดริดนะทุกคนนำทัพโดยชาเบีย อลอนโซนะทุกคนแล้วก็ราฟาเอลฟานเดอร์ฟาร์นะครับปิดท้ายด้วย ตำนานตัวใหม่ทุกคนราอูลกอนซาเรสนะครับทุกคนก็อยากได้มากๆเลยนะครับสำหรับราอูลกอนซาเรส ประมาณนี้เลยทุกคนเลเวล1อยู่ที่ 87 87 และ 85 เลยนะครับผมสำหรับแพ็คของ ราชาชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับก็ย้ำอีกทีแล้วนะครับทุกคนนำทัพโดยชาเบีย อลอนโซนะครับผมราอูลกอนซาเรสและก็ราฟาเอลฟานเดอร์ฟาร์เนี่ยนะครับก็จะได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้เลยนะครับและมาต่อด้วยแพ็คของ feature player นะทุกคนหรือว่า feature ที่จะมาให้เปิดในวันจันทร์นะครับก็คือแพ็คของ ลาลิก้าสเปนนะครับผมก็นำทัพโดย 3 คนนี้เลยนะครับนำทัพโดย คาริมเบนเซม่านะครับผมคาเซมิโร่และก็ วินิซิอุสจูเนียร์นะทุกคนเป็น3 feature ของเรอัลมาดริดนะทุกคนที่ นำทัพมาในแพ็คนี้เนี่ยนะครับคนก็ และอีก 8 คนจะเป็นใครกันบ้างก็ต้องมารอลุ้นอีกทีนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ประกาศมาแค่ 3 คนเท่านั้นเองครับโอเคประมาณนี้ทุกคนก็ ย้ำอีกทีกันนะครับเป็นแพ็ค Legendary ตำนานนะทุกคนของ Real Madrid นะครับผมแล้วก็แพ็ค feature ก็คือเป็นแพ็คของ La Liga สเปนนะครับโอเคก็ประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดกันไหนต้องขออภัยไว้ด้วยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
วันนี้ผมมีเพจเติมเกมมาแนะนำนั่นก็คือเพจของ OverTopup นั่นเองนะครับ บริการเติมเกมมากมายหลากหลายเกมนะครับผมราคาถูกปลอดภัยและรวดเร็วทันใจเลยทีเดียวนะครับ สาย eFootball หรือ PES 2022 ของเราก็มีนะครับ ราคาทองก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนอยากเติมราคาไหนอยากได้ทองเท่าไหร่ก็สามารถทักไปสอบถามพูดคุยได้ที่แฟนเพจ OverTopup นะครับผมหรือจะเป็น Line @OverTopup ได้เลยนะครับสนใจก็อย่าลืม